เมื่อวันก่อนเพิ่งเห็นพี่โจอี้บอยเขาโพสต์ว่าเนี่ยเขาขับรถนะไปกาญจนบุรีนะด้วยความสะดวกมากเลยเพราะว่าล่าสุดมีการเปิดเส้นทางใหม่นะคะก็เลยมาบอกเผื่อว่าใครอยากจะไปเที่ยวนะคะไปทางเส้นนั้นจะได้ใช้บริการกันกรมทางหลวงนะคะเปิดทดลองวิ่งมอเตอร์เวย์ค่ะสาย
อา ค่ะ อา อา ค่ะ
M81 นะคะจากบางใหญ่ถึงกาญจนบุรีเลยนะคะในช่วงวันหยุดปีใหม่เนี่ยจะเปิดได้ยาวขึ้นด้วย
ค่ะ
คือตอนนี้เขาเปิดในช่วงวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยนะจากนครปฐมไปกาญจนบุรีใช่ไหมแต่อันเนี้ยช่วงปีใหม่จะเปิดให้ยาวขึ้นคือตั้งแต่บางใหญ่เลยอะค่ะโดยอธิบดีกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมนะคะคุณอภิรัตน์ชัยวงศ์น้อยค่ะบอกถึงความมั่นอกมั่นใจในการพร้อมเปิดให้ทดลองบริการกันนะคะสำหรับทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข
อืม
M81 สายบางใหญ่กาญจนบุรีใช้การตลอดเส้นทางคือ 96 กิโลเมตรเนี่ยนะคะในช่วงปีใหม่ระหว่างวันที่ 26 ธันวาคม 2567 ถึง 2 มกราคม 2568 เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนรับรองว่าเที่ยวสะดวกเดินทางกลับบ้านสะดวกค่ะโดยอธิบดีกรมทางหลวงได้เปิดเผยนะคะว่านายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ติดตามและเร่งรัดโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือว่ามอเตอร์เวย์ M81 สายบางใหญ่กาญจนบุรีเพื่อเปิดให้ประชาชนได้ใช้บริการกันให้เร็วที่สุดนะคะกรมทางหลวงจึงได้เปิดทดลองให้ใช้บริการมอเตอร์เวย์ M81 กันช่วงด่านนครปฐมตะวันตกถึงด่านกาญจนบุรีระยะทาง 51 กิโลเมตรในช่วงสุดสัปดาห์ก็คือตั้งแต่วันศุกร์เวลาบ่าย 3 โมงไปจนถึงวันอาทิตย์เวลา 3 ทุ่มเปิดมาตั้งแต่ 26 เมษายนแล้วและล่าสุดเนี่ยได้ขยายเวลาเพิ่มไปจนถึงวันจันทร์ตอนเที่ยงด้วยนะคะเริ่มมาตั้งแต่
ค่ะ
18 ตุลาคมที่ผ่านมาและอย่างที่กุ๊กบอกสะดวกถึงขั้นที่ว่าพี่โจอี้บอยอ่ะเขาโพสต์ใน
อืม
Facebook เลยอ่ะว่า
ค่ะ
ครึ่งชั่วโมงถึง
เร็วมาก
คือจากนครปฐมอ่ะไปถึงตรงนั้นอ่ะกาญจนบุรีครึ่งชั่วโมงเร็วมากเลยอ่ะ
ค่ะ ปกติมันนานกว่านั้นเยอะเลยนะคะอืม
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยเต็มสายนะคะเพราะฉะนั้นช่วงปีใหม่น่าจะสะดวกมากขึ้นกว่าเดิมอีกมากๆเลยค่ะเชิญชวนนะคะว่าเผื่อท่านใดจะวิ่งเส้นนั้นจะได้ใช้ M81 ค่ะ